โหลุงพระสมเด็จจริงๆเขาเล่นกันเป็นสิบล้านร้อยล้านของลุงมันเก๊พระสมเด็จจริงๆของเฮียรัตอ่ะมันหายไปตั้งนานแล้วสามสิบกว่าปีแล้วลุง
อันนี้หมวยไม่รู้ราคาจริงๆอะถ้าหมวยจะซื้อขอองค์ละสามร้อยได้ปะ
โอ้ โอ้ยไม่ได้หมวยนี่ลุงได้ราคานะพันห้านะลุงไปต่อไม่ได้หรอก
นะนะนะถ้าหมวยเอาไปปล่อยต่ออะหมวยก็ลำบาก
โอ้ยเดี๋ยวกูขาดทุนปะวะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยหมวยอีหมวยลุงขาดทุน
เสื้อเฮียเองค่ะ ราคาถูกๆมาซื้อมาจับจองกันได้นะคะ
เอาละเอาละถ้าใครอยากได้ใบเซอร์สำหรับพระแท้แล้วก็มาผมได้เลยที่สมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยพ่อสุนทร
วงการพระมันก็เหี้ยแบบนี้กันทุกคนแหละ
พ่อแชมป์คิดถึงพ่อนะครับแต่ทำไมก่อนตายพ่อไม่ไม่เหลืออะไรไว้ให้แชมป์เลยอะทำไมพ่อไม่เหลืออะไรไว้ให้ลูกชายคนนี้เลยอะพ่อแล้วไหนผมจะโดนเพื่อนทิ้งอีก เจ้าไรอันรวยแล้วทิ้งกูเลยนะ เฮ้ย นี่เหรอสมบัติพ่อ กล้องส่องพระโง่ๆเนี่ยนะ เอาแล้วนี่กล่องอะไรเนี่ยเปิดดูหน่อยดีกว่า เออ เฮ้ยนี่อะไรอะ พระเหรอเอ๊ะปกติแล้วพ่อเล่นพระแท้หรือพระเก๊อะพ่อฟื้นมาบอกแชมป์หน่อยได้ไหมอะไม่กล้าเอาไปให้เซียนดูเลยเดี๋ยวเขาหาว่าโง่อะไงดีวะ ลองส่องเองหน่อยแล้วกัน ขอให้เป็นพระแท้นะพ่อนะแชมป์จะได้มีเงินใช้อ่ะ เอาละ ฮึบอืมขอส่องหน่อยนะไหนดูซิ อืม พิมพ์ถูกต้องนะเนี่ยฐานสามฐาน มวลสารชัดเจน องค์พระไม่มีรอยขูดด้วยตรงขอบเขาว่ากันว่าอืมมันอาจจะแท้ก็ได้นะพ่องั้นแชมป์ขอลองเอาไปให้เซียนพระเช็คดูนะ ขออนุญาตนะพ่อ ฮึบ แชมป์ต้องต้องต้องใช้เงินจริงๆอะครับไม่งั้นค่าไฟค่าน้ำคงไม่มีจ่ายในเดือนนี้ขอนะพ่อนะถ้าเกิดว่าแชมป์มี ขายได้ถ้ามันถ้ามันแท้อะแชมป์จะเอาเงินไปทำบุญให้พ่อนะครับ ไปเลยละกันพันทิปเนาะพันทิปเฮ้บ นี่อะไรเนี่ย ร้านน้ำแข็งเฮียเล็ก อ๋อพ่อเปิดร้านน้ำแข็งตอนไหนเนี่ยไม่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 เห็นรู้เลย แล้วใครทำหัวพ่อเหลี่ยมอย่างเงี้ยโอ้ยไปไปไป พันทิป ไม่ใช่ทิพรส แต่มันคือพันทิป อืมถึงแล้วว้าวนี่ที่ขายผ้าเนี่ยโอ้ยพ่อหนุ่มเอาไหมดูพระไหมไม่ครับ เอาพระไหมมีพระมาปล่อยไหมไม่มีครับไอ้แกพระที่นี่ปล่อยเช่าเท่าไหร่โอ้ยที่นี่ปากแซบกันจังเลยอ่ะ
โอ้ย ลุงพระลุงเกยกถาดให้ผมเหมาได้ไงล่ะลุง
เออมาเอาไปเถอะมันไม่แก่หรอกนะลองดูสิ
อืม
สมเด็จบ้าเลยลุงมีเป็นสิบอันเลย
ลุงป่วยอะเหรอซื้อหน่อยนะขอลุงขอลองนะห้าร้อย
มันไม่ใช่องค์มันเป็นอันลุงไปเลยไปจะไปไม่ไป
โอ้
ไป
ไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลยเออร้านชื่ออะไรเนี่ย
ไปไหน
เฮียเอ็งพาราไดซ์เอ้ยหน้าคุ้นๆว่ะสวัสดีครับ
อ้าว
อืม
พี่แชมป์เองเหรอ
เอามึงใครเนี่ยมึงรู้จักรู้จักผมได้ไงครับเนี่ยเออ
อืมนึกดีๆนึกดีๆ
อืมดูหน้าดิ
คนคุ้นเคย
อันเหรอ
อย่าเรียกผมอั้นผมคือเฮียเอ็งพาราไดซ์ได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 
อือหือนี่ชื่อร้านมึงเหรอเนี่ย
เป็นเซียนพระที่มีชื่อเสียงที่สุดในพันทิปและโด่งดังในโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
อุ้ยเออ อันอันมันนี่ไหน <coughs>
ว่าไง
เออคือกูมีพระมาให้มึงเช็คอ่ะอันเออไม่
อืม เฮียเอ็งเฮียเอ็ง
อ๋อเฮียเอ็งกูมีพระไหมมึงมาเช็คอ่ะ
ผมมีพระให้เฮียเอ็งเช็คครับ
อ่ะผมมีพระมาให้อุ๊ยกระดากปากว่ะผมมีพระมาให้
เฮ้ยไม่ต้องพูดนานเอามาดู
นี่ฮะ
หลวงพ่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอส่องก่อนนะ
ได้เลยรีบส่องนะ เออ
อืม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 
เป็นไงบ้างอ่ะ
พิมพ์พิมพ์นิยมนะ เอ่อที่ดูจากเนื้อแล้วดินเหนียวนี่ไม่มีมวลสารเลยไม่มีสักมวลเลยมีแต่ดิน
ไม่มีมวลสารอะไรดูดูดูดีๆ
โอ้แข็งอย่างกับหินผาตากแดดมาเป็นสิบปี
เอ้าก็ต้องอย่างนั้นอ่ะพระแท้
โอ้ยเอาคืนไปของปลอม
เอาดี
แต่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 อันนี้ผมถือว่าช่วยเหลือกัน
อืม
เอางี้ไหม
อะไร
ผมช่วยซื้อล้านหนึ่ง
เฮ้อมันเป็นของปลอมแล้วทำไมซื้อตั้งล้านหนึ่งเลยอ่ะ
สงสารไงเดี๋ยวมา
ฮะ เดี๋ยว ไม่แท้แล้วทำไมยอมซื้อตั้งล้านหนึ่งวะ
อ๋อเอาไหมล้านหนึ่ง
โอ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ช่วยซื้อแล้วนะนี่ของปลอมนะเห็นว่าเดือดร้อน
ขอขอขอดูพระอีกรอบได้ไหมขอขอดูหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย พระเก๊แล้วมันขายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จะเอาไม่เอาแต่ถ้ายังไม่เอาอีกรอแป๊บอย่าเพิ่งคิดนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไปไหนเออสวัสดีครับคุณสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อืมนายเอาพระมาให้เขาดูเหรอ
ใช่เป็นพระสมเด็จนะครับของพ่อ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยขอดูหน่อยเดะ
ได้เลยครับอ่ะ <laughs> เอาไป
อืมถ้าแท้อะอาจจะจบที่สองล้าน หรือร้อยล้านก็ได้นะ
อะไรเนี่ยได้ได้ล้านหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ เมื่อเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ร้อยล้านจ้า
เออแต่ว่า เฮียเอ็งเขาบอกว่าพระของเรามันมันไม่แท้อะมันเก๊อะ ได้มาล้านหนึ่งเนี่ย
เฮียเองอะประสบการณ์ก็น้อยเชื่อฉันเนี่ยฉันน่ะเป็นลูกของพ่อสุนทรเลยนะ
สุนทรภู่เหรอหรืออะไร
เอานี่นายไม่รู้จักได้ไง วงการพระอะเขารู้กันให้ฟัด
ใช่เหรอคนที่แต่งพระไพมณีกับผีเสื้อสมุทรเขาเล่นพระด้วยเหรอเขาตายไปนานแล้วนะอะ
ไม่ใช่
อะไรอะ
พ่อฉันพ่อฉันใจเย็น
อ๋อพ่อเธอชื่อสุนทรเหรอ
อืม
ผู้ไปไหนอะ
ไม่มีผู้ไอ้บ้า
อ๋อโอเคโทษที
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว สองล้าน
อ่ะ
ขายไม่ขาย
เอาไปทำไมอ่ะแล้ว ไหนบอกเก๊ไง
เฮ้ยฟังนะฟังนะ
อืม
คือว่าผมเนี่ย จะซื้อไปใช่ไหมในมูลค่าสองล้านเพื่อเอาไปไลฟ์สดเป็นวิทยาทานเพราะพระแบบเนี้ยมันหายากนะที่แบบว่าปลอมแล้วเก่าแก่รู้ไหมว่าพระองค์เนี่ยปลอมมาเป็นร้อยปีแล้ว
จริงไหมเนี่ย
มันก็เลยแข็งเหมือนหินไงล่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเก๊เก๊ทั้งพิมพ์
โอเคเออโอเคถ้างั้นก็เออเอาก็ได้เอองั้นนะ
อืมอืมอืมมาพระ
ฮึ
อุ้ย
เอ่ะ
ตาถั่ว เฮียดูไม่เป็น
อืม
นายเชื่อฉันนี่ฉันน่ะมีประสบการณ์มากกว่าเฮียแกอีก
เอ้ย
ไม่งั้นน่ะเขาจะเพิ่มเงินให้นายตั้งสองล้านทำไม
อืม อืมอืมอืม
เอา
อีหมวยมึงเงียบปากไปเลยนะ
เอ้ย
ทำไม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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดูพระไม่เป็น
มึงจะโดนส้นตีนเอานะ
เอ้ยเดี๋ยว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 พระพระกูมึงทะเลาะกันทำไมครับเนี่ยเออขอขอพระคืนหน่อยได้ไหมหมวย
อีหมวย
อืมนายเก็บไว้ที่ฉันเนี่ยแหละเดี๋ยวฉันจะเอาไปออกใบเซอร์ว่ามันแท้ไม่แท้เอ่ออยู่ที่ร้านพ่อฉันน่ะ
อ๋อเธอออกได้ด้วยเหรอ
ใช่พ่อฉันออกได้เขาเอาพระไปประกวดกันตั้งเยอะที่นั่นน่ะไปไหมล่ะ
อะอะไรของมึงเนี่ยอีหมวย
เอ้ย
มึงออกจากร้านกูไปเลยนะ
โอ้
ออกจากร้านกูไปลูกค้ากู
ย ดูไม่เป็นยังจะมาวีนคนอื่นนายเชื่อฉันเถอะไปกับฉันโอ้
อ๋อได้ได้ได้
ออกจากร้านกูไป
ย
มันตอแหลอีหมวยมันตอแหล
ไม่แต่มึงทิ้งกูมึงอะทิ้งกูมาเปิดร้านพระกูไปกับผู้หญิงดีกว่าอั้น
พลาดละ
พี่จะเสียใจถ้าไม่ขายผม
โอ้ย
เฮียเองเรียกให้ถูก
โอเค <laughs> กูไม่เอาหรอกสองล้านกูจะเอาร้อยล้านแหมไปหมวย
เอ้ยเรียกฉันว่าเซียนหมวยดีกว่า
เซียนหมวยเออแต่อุ๊ยขโมยเงินไม่ได้เหมือนตั้งไม่ยอมเก็บเออ
ใช่
ยังไงดี
มีกล้องเต็มเลยนะฉันว่าเราไปเอาร้อยล้านดีกว่า
อะไรเฮ้ยแต่นี่จ่ายค่าบ้านได้เลยนะเนี่ย
มึงไปเลย
น่าจิกอุ๊ย
ไปเลยมึงไปให้ไวเลยอีหมวย
ฉันว่าเราไปเหอะ
ไป
ไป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 
ไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวเราโดนตีหัวแบะ
<laughs> อุ้ยเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงเล่นพาด้วยเหรอ
ฉันน่ะเซียนเลยนะ
เออ
อืมว่าแต่นายต้องแบ่งให้ฉันสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
ถ้าขายได้เหรอ
ใช่สิ
สิบเปอร์เซ็นต์แป๊บหนึ่งนะถ้าสมมติว่าขายได้ร้อยล้านสิบเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งแสนไงโอ้ยชิวๆให้ได้
สิบล้านสิบล้าน
สิบล้านเหรอ
จบจบจบอะไรมาเนี่ย
อ๋อฉันจบวิศวกรคณิตบัญชีศาสตร์
ฮะสาขาไหนเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อเลย
<laughs> อ่าสาขาสองที่เซเว่นเป็นใบคล้ายๆแบบคล้ายๆใบเซอร์แต่เป็นใบเรียนจบปริญญาอ่อน
เดี๋ยว ปริญญาอ่อน
<laughs> ใช่
ฉันว่านายอ่ะตลกดีนะไปได้ยัง
เออ ไม่ถามชื่อฉันหน่อยเลยเหรอ
อ๋อก็ชื่อพ่อเศรษฐีใหม่ไง
เย้ยเรียกงี้หวานเจี๊ยบ
อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรเอาดิ
ให้เดา
เอออันนี้เราไม่รู้เลยนะ
อืม
แชมป์
เฮ้ยเอาเอาเอา ทำไม
อืมไปกันเถอะไป
รู้ชื่อชื่อ
เดี๋ยวฉันจะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่
เออทำไมรู้ชื่อเราวะ สงสัยจะหล่อทะลุชื่ออะไรเงี้ย <laughs> เออ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสนใจซื้อเสื้อทางร้านเราไหมคะมีเสื้อตัวใหม่มาด้วยนะ
ชื่ออะไรครับ
นี่ เฮียเฮง
อือหือคุ้นคุ้น
เฟี้ยวฟ้าวระเบิ่มบ้าม
คุ้นคุ้นๆอ่ะ
อือหือใครมันเป็นคนออกแบบวะอยากจะตัดมือทิ้งซะเลย
เป็นเสื้อขายปลีกส่งน่ะค่ะคุณลูกค้าสนใจซื้อไหมคะ
เออ ไม่เอาดีกว่าฮะเพราะว่าดูจากลายเสื้อแล้ว ใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเหมือนหมาฮะมันมีคำว่าเอ็งเอ็งเอ็งหลายหลายค่ะหลายเอ็งเกิน
เอ้า ก็เฮียเองเองเอง
ใช่ใช่ใช่
เอง ใช่ มันใครใส่แล้วก็แบบดูดีมีศีลาแบบ
ราศี
ราสีใช่
ครับ ครับครับ
ราศี
เออไปไปไปไม่ไม่ใส่ดีกว่า
ลีลา
อืม
เออ
ไม่สนใจหน่อยเหรอคะ
ไม่ฮะไม่ไม่ เอ้ยเอ้ย
ฉันว่าเรา
สนสนสนใจชื่อหน่อยนะ
ฉันว่า
ไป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 
วิ่งเถอะวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
นะ
ไปไปไปเออหมวย
หึ
แล้วสรุปพระฉันแท้ไหมอ่ะ
ฉันอะว่าแท้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะส่วนอีกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะไปให้พ่อฉันดูแล้วกัน
โอเคได้ดิว
เดี๋ยวแต่ว่าขอเป็นพรุ่งนี้นะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ นาย
อื
นายไม่ขอ contact ฉันเลยเหรอ
เอ่อเดี๋ยวฉันจะไป search ใน Google ไม่ก็ ChatGPT ในการหา
อ๋อจริงๆ search แค่คำว่าเซียนหมวยก็เจอแล้วฉันน่ะดังจะตาย
อ่าไป
ไปแล้วนะ
อืมอืมอืมไป search ใน ChatGPT ก็น่าจะเจอนะถ้าดังจริง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โหสวยชิบหายรู้ว่าสาวสวยเล่นผ้าอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ <laughs> อุ้ยขำชั่วร้ายเกินอืมอุ้ย พระพระจมูกโตจังอะกลับบ้านดีกว่าอืม
เฮ้ยหนุ่ม
เออครับ
เล่นเล่นพาไหม
โอ้ผม ผมไม่เล่นพระหรอกครับเดี๋ยวบาป
เฮ้ยงั้นไปไกลเดี๋ยวโดนผู้ใหญ่กระทืบแล้วเออเออเออ
อะไรวะเนี่ยบ้าทุกคนเลยปะ ให้ตายเถอะแล้วรถเมล์แม่งก็ไม่มีสักคันเลยอย่างกับเมืองร้างชิบหาย
พ่อคะวันนี้หมวยอะไปตกผู้ชายแถมได้พระสมเด็จมาด้วยนะ
อ๋อ
นี่ไงหมวยว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ <laughs> เป็นพระสมเด็จของเฮียรัตในตำนานนี่หว่า หายไปตั้งสามสิบปีเนี่ยทำดีมากอะหมวย
ใช่ค่ะ ก็หนูลูกพ่อไงคะ
อืม <laughs> นี่ลูกเห็นเสื้อที่ห้อยไหม
อืม
นี่นะเป็นของเฮียรัตนะ ถูกลอบสังหารยิงไม่เข้าทะลุเสื้อแต่ไม่ตายเลยโดนยิงที่หัวตายเลย
สุดท้ายก็คือยิงเข้า
เออ ยิงตัวไม่เป็นไรเพราะว่าห้อยพระแล้วยิงหัวไงล่ะเขาถึงตาย
อ๋อ
ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ อยากมีบ้านอยากมีรถยนต์อยากมี <laughs> พ่อครับ คือพระมันขายได้ร้อยล้านทำไมพ่อเพิ่งมาให้แชมป์ล่ะโธ่เอ้ยไม่บอกตั้งแต่แรกให้ลูกไปลำบากตากตรำทำงานไปเพื่ออะไรครับคุณพ่อฮะ ใครคอวะ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาคุยต่อ <laughs> มาโม้ไง <laughs> เออ เออ ใครอ่ะ ใครแม่งมาขอเล่นวะเนี่ยอ๋อ เออซอยนี้กูก็มีกูอยู่คนเดียว โอ้ไอตาเถอะ เฮ้ยไปโม้กับพ่อต่อ อือหือ พ่อ คืองี้เดี๋ยวฉันจะพาไปเลี้ยง เอ็ม เค แล้วก็สุกี้เฮ้ยจ้า
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ หึ
เฮ้ยโอ้ย
เหี้ยอะไรหึ
พี่โอ้โอ้
หืม
โอ้
สัตว์พระกูอยู่ไหน
โอ้โอ้พี่พาอะไรของพี่พาอะไรของพี่
หืม พระพระ
พี่โอ้
มึงหยุดพูดดิ พระที่พ่อมึงขโมยของพ่อกูอะอยู่ไหน
โอ้พี่
หืม
โอ้
หืม
โอ้พี่
มึงจะบอกไหม
ขอโทษ
มึงจะบอกไหม
พาอะไรพี่ ผมไม่รู้พาเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงจะบอกไหม หนึ่ง สอง
เออ อ้า
สาม ไอ้เหี้ยมึงเอาพระมา
พี่ อันนี้ผมถามตรงๆเลยนะพี่มาหักแขนผมมาทำร้ายร่างกายผม เรารู้จักกันเหรอพี่
เหี้ยมึงตีมึนเหรอมึงเห็นไหมมือกูเนี่ย
อะไรพี่เฮ้ยพี่นี่มันโรงพยาบาลนะพี่ผมก็แขนเจ็บอยู่ด้วยพี่พอเหอะ
นี่มึงไม่รู้เหรอพระที่มึงเอาไปปล่อยอ่ะ คือของที่พ่อมึงขโมยของพ่อกูไป
โอ้ ใช่เหรอพี่ผมผมเกิดไม่ทันนะพี่ตอนนั้นผมยังเป็นอสุจิในในหนังไข่พ่อผมอยู่เลยอ่ะ
นี่มึงตีมึนเหรอ
คืองี้พี่โอ้
อื
ตอนเนี้ยพระไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วพี่พี่เอาปืนลงก่อนได้ไหมอ่ะ
ม โอเคแล้วพระอยู่ที่ใครวะ
พี่รู้จักเซียนหมวยไหม
อ๋อเซียนหมวย
ใช่ครับพี่
ลูกเซียนใหญ่นี่
เหมือนเขาบอกว่าเขาเป็นลูกของอะไรพ่อสุนทรด้วยครับพี่
เฮ้ยเอ้ย
ทำไมพี่
มึงไม่รู้เหรอว่าเขาน่ากลัวแค่ไหนอะ
เออผมไม่รู้อะครับ
ไปงั้นมึงไปรักษาตัวเลยแล้วพากูไปเอาพระคืนด้วย
พรุ่งนี้ครับพี่คือนัดนัดกันพรุ่งนี้ฮะ
กูจะรู้ได้ไงว่ามึงจะบิดกูหรือเปล่า
พี่รู้ที่อยู่บ้านผมผมไม่บิดหรอก
แล้วกูต้องทำไงเชื่อเหรอ
ใช่พี่ต้องเชื่อผมไม่งั้นพี่ไม่ได้พระคืนนะ
ก็ได้กูจะลองเชื่อมึงสักครั้งดู
ครับพี่ อุ้ยโคตรน่ากลัวเลย แล้วดูแขนกู
เออ คุณแดน่าแต่งงานกับผมนะ
มันมันจะไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอคะ
ความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้นะเฮ้ย
อ๋อ เจ็บแขนว่ะ
เฮ้ยคุณไดอาน่า
เออ
<laughs> เราแต่งงานกันนะ
เออ
อุ้ยอ่ะ
อัน
อะ
เออไปไปไปหน้าพี่ไปโดนเฮียอะไรมาเนี่ย
เออ เชี่ยเอ้ยทำไมหน้ากูเพิ่งจะมาช้ำมาเนี่ย
โอ้โหช้ำกว่านี้ก็เป็นกล้วยแล้ว
เออ
เออพี่ไปยำกับหมามาเหรอ
พูดกูพูดตรงนี้ไม่ได้อัน
เออ
ใครใครคืออั้นคะ
อะ
อ๋ออันเป็นเพื่อนผมน่ะคุณไปรอที่ร้านก่อนไปเดี๋ยวผมไปหานะ
เออ ตกลงค่ะ
เดี๋ยวรีบมาจ้ะเบบี
เอออัน
เออพี่ว่าไง
ใครก็ไม่รู้มาทำร้ายกูแล้วก็มาถามหาพระสมเด็จอะ
พระสมเด็จพี่หายงั้นเหรอ
ไม่ได้หาย ก็หมวยบอกว่าจะไปทำใบเซยให้กูไง อะไรอะมึงขำอะไร
<laughs> พี่โดนอีหมวยหลอกแล้ว
ทำไมอะ
อีหมวยมันเชื่อไม่ได้มันกับพ่อมันเป็นนักต้มตุ๋นหลอกเอาพระพวกไม่รู้ไม่ชี้น่ะ
มึงก็พูดไปเรื่อย
โอ้ย
กูขอนอนกับมึงด้วยได้ปะวันเนี้ย
ผมนี่เหนื่อยใจกับพี่จริงๆเอาจริงดิ
เออกูไม่มีที่อยู่กูกลัวแม่งไอ้เนี่ยจะมาทำร้ายร่างกายกูอีกอะกลัว
ไปรอหน้าร้านเช็คคนก่อน
เช็คคนอะไรว่าไม่เห็นมีใครเลยเขากลับกันหมดแล้วนี่
คนโล่งแล้วเข้ามา
โอ้ย อัน ร้านมึงก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยพี่ถึงผมจะมีเงินมีทองมีร้านใหญ่ๆหรูๆ
อืม
แต่ผมใช้ชีวิตสมถะนะ
โอ้ยเมื่อกี้ยังโชว์เงินสองล้านอยู่เลยทำทรงไม่รวยได้ไงดูกูอีก
โอ้ยพี่ เงินมันไว้หมุนพี่ดูห้องนอนผมก่อนผมกินบนบนฟูกขี้บนโซฟา
โอ้ยนี่มึงไว้อะไรพ่อกูด้วยเหรอ
ใช่พี่พี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
พ่อพี่เนี่ยเป็นเซียนพระชื่อดังเลยนะ
เล็กล้อมึงเลยเนี่ยนะ
พันทิปเขารู้จักกันทุกคน
เออยกเว้นกูเนี่ยเอาไปนอนพักก่อน โอ้ยอือหือนี่ที่นอนมึงจริงดิ
ผมบอกพี่แล้วถึงแม้ผมจะมีตังค์อะแต่ผมก็ใช้ชีวิตสมถะนะ
โอ้ยนอนนอนนอน
เออพี่
อ๋อ
พี่ผมชอบดูคลิปนี้วนเป็นประจำเลย
อะไรอ่ะ
คลิปพี่กับพ่อพี่ไงที่พี่ให้เงินล้านพ่อแล้วพ่อเอาสองร้อย
อ๋อ อ๋ออ๋อไหนอะในในไหน
ในนี่ไงลองดูสิ
อ๋อเหรอ
พ่อ
อืม
เอาเงินไปล้านหนึ่ง
โอ้ ไม่เอาพ่อไม่เอา
ฮะ
เอาไว้ให้ไว้ให้แม่เก็บไป
ไม่เอาเหรอ
อืมไม่เอาไม่เอา เอาแค่สองร้อยพอ
กูคิดถึงพ่อกูว่าอั้น
ผมก็คิดถึงพ่อพี่เหมือนกันนะเฮ้ยพี่แต่ตอนเนี้ยหน้าพี่เหมือนศพเดินได้เลยนะ
มึงก็พูดไป โอ้ยเจ็บไปอั้นนอนเถอะ
พี่นอนพักก่อนเลยผมปิดร้านก่อน
อ๋อเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยกูช่วย ครับ
ไอ้พวกเหี้ยเอาพระกูคืนมา
โอ้ย
ร้องเหี้ยอะไรสัตว์
พี่เป็นใครอ่ะ
พระกูคืนมา
พระอะไรหนูไม่รู้
อืมไม่รู้เหี้ยอะไร
อืม
เฮ้ยพี่
อืมว่า
บ้านพี่อยู่แถวไหนอ่ะ
เออก็แถวนี้แหละตรงซอกเนี่ยกูอยู่แถวสลัมเออ
ร้านน้ำแข็งเฮียเล็กงั้นเหรอ
เฮ้ย เออพี่
อะไร
ทำไมพี่มาอยู่ตรงนี้ได้อะ
มึงอยากรู้ปะล่ะ
เออเอ้ยเอ้ยอะไร อุ้ย
เฮ้ยนิ่งๆดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่ในนั้นนะพี่
มึงอยากรู้เหรอ
เออ
กูเปิดให้ดู เฮ้บ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่จับหมวยมาทำไมอะ
มึงบอกพระอยู่กับมันไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
พี่แชมป์ ช่วยเราด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยหมวยลุกขึ้น ออกออกมาออกมา
เอาออกมาเร็วๆดิ
โอ้ยเธอเอาเอาพระมาคือพี่พี่เขาเป็นเจ้าของพระ
พระพระไม่ได้อยู่กับเรา
พระอยู่ที่ไหน
อยู่กับพ่อเรา
เอ้า
อืมนี่ไงพี่
ฮะ
อีหมวยมันตอแหลมันไม่คิดที่จะเอาพระคืนพี่หรอกมันจะเอาพระไป
บ้าก็เอาไปเอาไปเซอร์ไงใช่ไหมหมวย ใช่ไหมหมวย
นี่มึงยังเชื่อมันอีกเหรอวะ
มึงพูดสิอีหมวย
ไม่ใช่
เอ้า
มึงพูด
พูดก็ได้เราจะหลอกนายน่ะ
หลอก
ว่าแล้วอีหมวย
เดี๋ยวหลอกอะไรก็ไหนบอกว่าจะเอาพระไปตรวจแล้วก็ฉันจะได้ใบเซอร์มาเพื่อจะได้ขายราคาแล้วทำไมเธอทำคิดจะทำแบบนี้อ่ะแล้วไปเจอกันเองนะ
เราขอโทษ เราขอโทษ
ไม่มึงหยุดร้องดิแล้วพระกูอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่กับพ่อฉันไง
ให้กูทำยังไง
อ่ะผมมีแผนพี่
อ่ะว่ามา
เอาหมวยนี่แหละเป็นตัวประกันแล้วก็ไปไถ่พระมาจาก
ฮะ
พ่อของหมวยไปที่สมาคมพ่อสุนทรกันทุกคน
นี่มึงคิดว่าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็เรามีลูกสาวเขาอะ
พ่อมันไม่ยอมให้ลูกสาวมันเจ็บตัวหรอก
ใช่ไหมหมวยจำไว้เลยนะถ้าเสร็จเรื่องเนี้ย
ขอโทษ
ซาหยอดสูเดแน่
รีบไป
โดนเซ็ตจ่อแน่ไปเลย
บอกแล้วอย่าตีเลง
ผิดทางหรือเปล่าทุกคนข้างหลัง
ซอยตัน
โอ้
โอ้ตลกซะละ
โอ้ย
แม่งเอ้ยใครมันเอาอะไรมากั้นวะเนี่ย
เอามึงนำสิกูจะรู้ไหมเนี่ยอ่ะ
ใครมันพาเดินวะ
เออ
ตามมา
มาถึงกันแล้วอ่ะไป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  ใช่ที่นี่แน่นะหมวย
ใช่สิ
อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ย what's up เออครับ <laughs> มากับคนดูด้วยเหรอ ใช่ครับ
เพื่อนฉันเอง
อืมคนดู what's up bro ขอรหัส you know
อืม
รหัสอะไรวะ
อ่าไม่ชอบไก่กูชอบไข่เจียวไข่ใส่รสดีกูไล่ให้มึงไปทอดใหม่
ไปทอดใหม่ย่าใช่ what's up yes sir <laughs> เขาได้ โอ้ยเฮียรหัสอะไรวะเนี่ย
เขาจ้างแรปเปอร์มาเลยเหรอวะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
โย โยแน่พวกนาย เออครับ นี่ก่อนที่จะเข้าไปรบกวนสแกนดากด้วย เฮ้ยเชี่ยแล้วสแกนตูด
แกดัก
สัตว์อีหมวยแม่งหลอกกูอีกแล้วเหรอ
กูพูดเล่นเข้าไปได้เชี่ย
ตลกอะไรของมันวะเอ้าไอ้เหี้ยตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใครตายอ่ะ
เออช่างมันเถอะ
เออครับผม เฮ้ยอุ้ยใหญ่ว่ะ
พวกมึงมากันแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมพูดเหมือนรู้เลยเฮ้ย
พวกมึงมาเอาพระคืนใช่ไหม
อืม
อ้าวงั้นเอาเลยกูมีเกมให้พวกมึงเล่น
อะ
ดูนี่
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยมีพระของมึงอยู่แต่ที่เหลือที่เหลือเป็นพระปลอมมึงหาพระของมึงให้เจอถ้ามึงหยิบได้พระจริง มึงเอาไปเลยแต่ถ้ามึงได้พระปลอมมึงรีบออกไปก่อนที่กูจะฆ่ามึง
เออก็ได้ฉันจะลองดู
เลือกเร็วๆด้วย
ฮึบ ไปฉันได้มาละ
เดี๋ยว
ฮะ
แต่มันพระปลอม
อ้าวเฮ้ย
อืม
กูทนไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พ่อคะพวกนี้มันจะฆ่าพ่อ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
เออกูรู้แล้ว
พี่พี่พี่อ๋อเออเอออุ้ยเอาหูอะไรเนี่ยหมวย
กูว่ามึงเอาพระกันมาดีกว่าเฮีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย
อย่าไปให้มันนะคะพ่อ
อ๋อหมวยทำไมเธอหักหลังพวกเราอะ
ก็นายโง่เองอ่ะ
เอา
เออ พวกมึงมันโง่ดิ
แล้วเฮียจะเอายังไง
เอาไอ้เลน
มึงจะเอาไง
เดี๋ยว มึงเอาปืนชี้กูไปว่า
ก็ใช่ไง
คุณพ่อครับ
มึงเรียกใครพ่ออ่ะ
มึงไม่รู้เหรอ
เออ
ไอ้เอ็งอ่ะมันลูกเขยกู
เอาไอ้เชี่ย
เอ็ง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 
ไอ้เชี่ยอัน
ใช่
เอ็ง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 
อันมึงมึงทำหนีได้ไงวะอัน
โทษทีครับพี่ชายผมต้องเลือกพ่อตามาอันดับแรกนะ แล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเรียกกูอั้น
โอ้ย
กูชื่อเอ็ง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 
โอ้ยเชี่ยเอ๋งเสียงเหมือนหมาเลย พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยเนี่ย พากู มึงจะมา
พระกู
ครับใช่พี่
อากู
พระพ่อกู
โอ้
ครับพ่อตาผม
อากู
เฮ้ย
พาพ่อกู
กูกูไม่เอาละ ยิงกันได้ตายเลยพวกโง่ เฮ้ย วงการพระ กูจะไม่เล่น พระอีกแล้วตลอดชีวิต